จะร้องเพลงไหม
เสียงพรุ่งนี้พี่ยุทธกุ้งบอกให้เลยนะว่า พรุ่งนี้ไม่มีใครเอาลิขสิทธิ์กุ้งได้นะ กุ้งจะร้องเพลงไหนใครจะร้องว่ากุ้งละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ได้สักคนนะคะพี่ยุทธแล้วจะต้องพี่ยุทธไม่สงสารผู้ฟังเหรอ
ไม่ อยากฟัง นี่คิดถึงตั้งแต่หลังเลือกตั้งนี่พยายามให้นัดหลายทีมันคลาดกัน
พี่ยุทธ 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 ไม่ได้ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะไม่ได้ทำให้เสียหาย คุณเอกหรือคุณต๋องหรือคุณไอติมยังไงพี่ยุทธกุ้งกลัวกุ้งจะแย่กว่านะพี่ยุทธ
ไม่มีอะไรหนักกว่านั้นอีกแล้วโอ้ย
อ๋อ
โอ้โหอันนี้พี่ยุทธพูดนะไม่ได้กุ้งพูดนะ
ใช่ผมพูดเอง มันต้องดูนะว่าเสียงร้องออกมาเป็นยังไงว่าเข้าเกณฑ์ไหมที่จะไปสังกัดเขาอะ
พี่ยุทธให้กุ้งร้องเพลงอะไรอ่ะ
เอาแล้วแต่เลยทางเหนือดีเลยนะทางเหนืออยากฟังเลย
ทางเหนือใช่ไหมคะทางเหนือก็ต้องเพลง สาวเชียงใหม่
ได้เลยค่ะ
อยากฟังมาก
แล้วไงคะ
ลองได้เลยค่ะ
ร้องเลย
กุ้ง
ฮะ
ร้องเลยไง
อ่ะ ร้องเลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่แหมบอเต้าใดก็จะเป็นสาวแล้ว ตึงวันมีบ่าวมาแอว มาอู้มาแซวเป็นคนละปูน พอแล้วได้ไหมคะ
ข้าเจ้าจะเลือกเอา
อ่ะใช่ข้าเจ้าจะเลือกเอาไผไอ้บ่าวเจียงไฮ้ชื่อแก้วมาลุนไอ้ป๋องคนแป้ชิวสุนไอ้คำไอ้มูลไอ้สมไอ้มี เปิ้นบอกว่าจะมาขอข้าเจ้าก็รอมาแล้วเป็นปี ป้อแม่ข้าปูสลีไอ้บ่าวตัวดีหายแซบหายสอยไม่ได้นะคะพี่ยุทธค่ะ
อีกนิดเดียวจะจบแล้วอีกนิดเดียวอีกเดียว
ข้าเจ้าบ่เจื้อแหมแล้วจะแต่งกับแมวไปอยู่ปลายดอย ขายผ้าขายเพชรขายพลอย ขายแหวนขายสร้อยอยู่บนดอยปุย ก็เพราะใช่เล่นใช่ไหมคะ
โอ้โห ร้องเพราะมาก
ค่ะ
งั้นก็พี่ยุทธมีในช่องสามให้คุณไปประกวดไหมล่ะ
เอาอยากประกวดเดี๋ยวจัดให้เลย
พี่ยุทธเป็นผู้ส่งนะ น้องไบร์ทน้องไบร์ทเป็นพยานให้พี่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
โอ้โห
ได้เลยค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผมมีโอกาสไปเชียงใหม่นะเดี๋ยวต้องเจอกันหรือไม่อย่างนั้นวันไหนมากรุงเทพบอกด้วยนะ
ค่ะ
ได้พี่ยุทธขามาเชียงใหม่คุณจะพาไปทานข้าวซอยที่ไม่ใช่ไอ้อันนั้นนะคะไม่ใช่ที่วันนี้ท่านนายกทักษิณไปก็มีอีกหลายเจ้าที่อร่อยด้วยค่ะ
ทำไมขนาดร้านข้าวซอยต้องคนละร้านเลยเหรอ
ไม่ใช่พี่ยุทธ กุ้งก็อยากให้ นักท่องเที่ยวอะค่ะ
อืม
รู้จักร้านอาหารในเชียงใหม่มากๆเพราะมันไปกระจุกตัวอยู่ในเมืองจริงๆเพราะการเชียงใหม่การท่องเที่ยวมันกระจุกตัวอยู่ในเมืองนะพี่ยุทธ
อืม อ๋อ อืมอืม
พี่ยุทธต้องมาดู unseen สิคะว่า25 อำเภอมีอะไรบ้าง
อืม อืมอืมแล้วตอนนี้ฝุ่นเป็นยังไงล่ะนั่นน่ะ
อืม โอ้เชียงใหม่ไม่เชียงใหม่ถือว่าเชียงใหม่มั่นคงพี่ยุทธ
อืมคือ
เราจะไม่ยอมเสียแชมป์ให้ใครเลยอะ
แชมป์อากาศแย่เนี่ยนะ
แชมป์อากาศแย่เนี่ยค่ะ
อืม
ไม่ยอมเสียจริงๆนะคะพี่ยุทธเพราะว่าเรื่องอากาศแย่เนี่ยค่ะมันก็คงต้องมีนโยบายการแก้ปัญหาระยะสั้นที่ค่อนข้างต้องเข้ม
อืม
อืม
งวดด้วยพี่ยุทธค่ะ
ครับครับอ่ะไว้มีโอกาสคุยกันมีอะไร
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะบอกถ้าบอกได้ถ้ามีโอกาสเจอคุณทักษิณอยากจะบอกอะไรไหม
ก็ฝากต้องอย่างแรกต้องฝากกราบสวัสดีท่านนะคะแล้วก็ต้องเรียนท่านว่าผู้ยังเคารพท่านแล้วก็ตระกูลชินวัตรเหมือนเดิมเพราะว่าท่านก็เป็นคนให้โอกาสทางการเมืองกุ้งค่ะแล้วก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพนะคะช่วงนี้ท่านมาเชียงใหม่ และสุขภาพท่านก็ยังไม่เต็มร้อยก็ขอให้ท่านรักษาสุขภาพด้วยเพราะฝุ่นมันก็มากเหลือเกินค่ะ
อืมอืมอ่ะขอบคุณครับคุณทัศนีฮะขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ขอบคุณพี่ยุทธขอบคุณน้องไบร์ทขอบคุณท่านผู้ชมด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ